ครับพอนี้ละครับช่องเกษตรอีสานพื้นบ้านครับ มื้อนี้ก็จะได้ขึ้นไปให้ยางครับขึ้นไปให้ยางผมก็จะได้ไปตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดบังลั่นครับเฮ็ดบังลั่นใส่ยันครับ แต่ว่าซุมื้อนี้เขาพัฒนาไปแล้วล่ะครับซุมื้อเขาใส่แป๊บ PVC เฮ็ดแต่ว่าผมก็สิไปตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดเอาครับเพราะว่าคันใส่แป๊บก็ ต้องเสียเงินไปซื้อครับตอนนี้ไม้ไผ่อยู่ให้ก็บ่ได้ใช้ประโยชน์หยังผมก็เลยสิไปตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดบังลั่นใส่เยียนครับไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็ลงมาหอดให้ยางแล้วครับเดี๋ยวผมก็สิไปตัดไม้ไผ่เลยครับผมไม้ไผ่อยู่เลาะห้วยพอดีครับ โอ้ยแตกซ้ำ โอ้ย หนาเลย ตอนนี้ก็ ตัดไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วครับเดะ สามอันครับ แต่ไม้ไผ่ติดเป็นไม้ไผ่เหลืองครับบ่แม่นไม้ไผ่ใหญ่ เพราะไม้ไผ่ใหญ่มันกะ โคกแห้งครับมีแต่น้ำขึ้นยากผมเลยเอาไม้ไผ่เหลืองครับกะ หูใหญ่คือกันครับเฮ็ดบังลั่นได้คือกันครับเป็นไม้ไผ่เหลืองครับตัวนี้ไม้ไผ่บ่มีน้ำเลยตัดง่าย ตัดไม้ไผ่แล้วเดี๋ยว ผมสิพาลงไปเบิ่งน้ำห้วยครับฝนตกทั้งผู้แห้งน้ำห้วยงามๆครับมาไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็มาฮอดน้ำห้วยแล้วครับตอนนี้โอ้น้ำไหลไหลแห้งขนาดครับ น้ำงามขนาดครับ โอ้สวยดีครับน้ำครับ เป็นตาอาเป็นตะเลนขนาดครับน้ำฝนตกทั้งผู้แห้งครับเมื่อคืนครับตอนนี้น้ำพอดีงามเลยครับตอนนี้ เอาละ โอ้โหงามเลย ครับตอนนี้ก็ตัดไม้ไผ่ก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับ ครับพาลงไปเบิ่งน้ำห้วยวังหันครับโอ้ยงามอีหลีครับน้ำห้วยวังหันครับ วันนี้ก็จะได้กลับเมื่อบ้านครับวันนี้จะได้กลับบ้านลงไปอยู่สวนไปเฮ็ดบังลั่นอยู่สวนครับไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็เขียนไม้ไผ่เรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปครับก็ ทางป่องเพิ่นครับมันจะมีเป็นป่องอยู่ครับป่องไม้ไผ่ก็เอาเหล็กนี่ทางป่องให้มันทะลุกันเลยครับ ตอนนี้ก็ทาง คอไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วครับทางป่องไม้ไผ่เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็ถากออกครับถากเปลือกไม้ไผ่ออกครับเพราะว่า คันบ่ถากออกมันหนักครับต้องถากออกมันเบาๆครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เป็น หน้าตาจังซี่ครับบังลั่นครับ ตัวนี้ก็เป็นทางเขามันครับตัวนี้ก็เป็นทางก้นครับตัวนี้ต้องจ่อปองครับเป็นหยังคือจ่อปองเวลาเฮาไปใส่นะครับเฮาเหยื่อเข้าไปข้างใน แล้วก็ใส่ง่าแล้วก็เวลาการใส่ครับการใส่ก็ต้องตัวนี้ต้องให้เหนือน้ำครับอย่าให้จมน้ำนะครับของปองนี่ คือปองนี่บ่ให้จมน้ำก็จมน้ำเวลาเอียนเข้าไปแล้วเอียนสิตายเอียนสิตายครับต้องให้มันเหนือน้ำครับ นี่ครับง่าผมก็เฮ็ดแบบง่ายๆครับบ่ได้สานคือสมัยโบราณหรอกครับ ผมปาดขวดเอาครับขวดน้ำครับผมปาดผมกับพันๆเขาแล้วครับ พาหม่องนี้ครับคือทางเขาเพิ่นนี่สิบ่เห็นทางเขาเลยครับเพราะว่าเอียน บ่ยากครับเอียนคือเพิ่นดุดเขาเลยครับบ่มีปองเพิ่นก็ดุดเขาเลยครับแต่เวลาออกมันสิออกบ่ได้ครับเพราะว่ามันบ่มีทางบ่เห็นทางสิออกครับแต่เวลาเขาทางนี้ เป็นหยังคือเฮ็ดน้อยๆน้อยซ้ำนี่ก็ เอียนเขาได้ตัวละเป็นโลพุ่นครับซ้ำนี่ถือว่าเขาเอียนเขาได้ตัวละโลเลยครับซ้ำนี่ผมก็เฮ็ดแบบง่ายๆครับตัวนี้ นี่วิธีการใส่ครับ ใส่แล้วก็สิใส่กับไปจังซี่นะครับ ตัวนี้ก็สิมีลายไม้คาดไว้ครับ นี่ครับ เพราะว่าไม้ตัวนี้ก็เวลาเราไปใส่เราสิเสียบลงสินะครับ ไม้ตัวนี้คือเสียบก้นเพิ่นสิเงื่องจังซี่ครับ แต่มื้อนี้ผมก็สิบ่ได้ใส่เด้อครับเพราะว่า ผมบ่ได้เตรียมเหยื่อไว้ครับมื้อนี้คือผมเฮ็ดบังลั่นซื่อๆครับเฮ็ดบังลั่นมื้อใส่ผมจึงสิเป็นมือใหม่เพราะว่ามื้อนี้เหยื่อบังลั่นมันต้องเป็นเหยื่อเน่าครับคือเป็นหอยเชอรี่หรือเป็นกระปูจังซี่ก็ต้องเป็น ขาไว้ทุบไว้ให้มันเน่าๆครับคันบ่เน่าเอียนสิบ่ค่อยเข้าครับ มื้อนี้ผมก็เฮ็ดได้3บังครับมื้อนี้ นี่ครับทั้งเบิด3บังครับ บังลั่น3บังที่ผมไปตัดมาแต่ไห้นะครับ เดี๋ยวเป็น คลิปใส่เป็นคลิปหนานะครับมื้อนี้คือบ่ได้ใส่ดอกครับมื้อนี้ก็เฮ็ดซื่อๆครับ นี่ก็ถือว่า เสร็จเรียบร้อยครับมื้อนี้การเฮ็ดบังลั่นครับ สุดท้ายนี่ก็จังได๋ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ